สวัสดีค่ะทุกคน ADMIN AVA เองนะคะ วันนี้มีเรื่องหลอนๆที่ได้มาจากเพื่อนสนิทสมัยเรียนมาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ คำเตือน เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นประสบการณ์จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมตัวขนลุกไปด้วยกันเลย เรื่องเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนค่ะ เพื่อนสนิทของแอดมินชื่อมินตรา ตอนนั้นมินตราทำงานเป็นนักเขียนอิสระ และกำลังมองหาบ้านเช่าราคาถูกเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย จนกระทั่งได้เจอบ้านหลังหนึ่งแถบชานเมือง เป็นบ้านไม้เก่าสองชั้น มีห้องใต้หลังคา มินตราตัดสินใจเช่าเพราะราคาถูกกว่าที่อื่นมาก ถึงแม้ว่าตัวบ้านจะดูเก่าไปบ้างก็ตามค่ะ มินตราเล่าว่าคืนแรกที่เข้าอยู่ ทุกอย่างก็ดูปกติค่ะ แต่พอตกดึกก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากห้องใต้หลังคา เป็นเสียงเหมือนคนเดินลากอะไรบางอย่าง มินตราคิดว่าอาจจะเป็นหนูหรือสัตว์อื่นๆที่อาศัยอยู่ในห้องใต้หลังคา ก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก แต่พอผ่านไปหลายวัน เสียงนั้นก็ยังคงดังขึ้นทุกคืน แถมยังดังขึ้นเรื่อยๆ จนมินตราเริ่มรู้สึกว่ามันผิดปกติ วันหนึ่ง มินตราตัดสินใจขึ้นไปสำรวจห้องใต้หลังคาค่ะ ข้างในมืดมาก ฝุ่นเยอะมาก มินตราไอแทบแย่ มองไปรอบๆ ก็ไม่เจออะไรผิดปกติ นอกจากของเก่าของเก่าที่ถูกทิ้งไว้ แต่พอเดินเข้าไปลึกๆ ก็สังเกตเห็นว่ามีมุมหนึ่งของห้องที่พื้นไม้ดูใหม่กว่าส่วนอื่นๆ มินตราลองเคาะดู ปรากฏว่ามันกลวงๆ มินตราชวนลดา เพื่อนสนิทอีกคนมาช่วยเปิดพื้นไม้ตรงนั้น หลังจากช่วยกันงัดแงะอยู่นาน สองสาวก็เปิดพื้นไม้ออกได้สำเร็จ สิ่งที่เจอข้างในทำเอาทั้งคู่ขนลุกซู่ มันคือกล่องไม้เก่าๆ ข้างในบรรจุสมุดบันทึกเก่าๆหลายเล่ม และรูปถ่ายของหญิงสาวคนหนึ่ง มินตราลองหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาอ่าน พบว่าเป็นบันทึกของหญิงสาวที่ชื่อพิมพ์ดาว ซึ่งเคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน ในบันทึก พิมพ์ดาวเล่าว่าเธอถูกกักขังอยู่ในห้องใต้หลังคาแห่งนี้โดยสามีของเธอเอง พิมพ์ดาวถูกทารุณกรรมทั้งร่างกายและจิตใจ จนกระทั่งเสียชีวิตในห้องใต้หลังคาแห่งนี้ มินตราอ่านไปก็รู้สึกสงสารพิมพ์ดาวจับใจ ในขณะที่อ่านอยู่นั้นเองลดาก็กรีดร้องออกมาเสียงดัง ลดากล่าวว่ามินตรา ดูรูปนี้สิ ลดาชี้ไปที่รูปถ่ายรูปหนึ่ง ในรูปเป็นรูปของพิมพ์ดาว แต่สิ่งที่ทำให้ลดากรีดร้องก็คือ ในรูปนั้นพิมพ์ดาวกำลังจ้องมองมาที่พวกเธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความแค้น ทันใดนั้นเองไฟในห้องก็ดับลง มินตรากับลดากรีดร้องสุดเสียง ทั้งสองรีบวิ่งลงจากห้องใต้หลังคาอย่างไม่คิดชีวิต ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา มินตราก็ตัดสินใจย้ายออกจากบ้านหลังนั้นทันที มินตราเล่าว่าหลังจากที่ย้ายออกมาแล้ว ก็ฝันร้ายถึงพิมพ์ดาวอยู่บ่อยๆ พิมพ์ดาวจะมาหาเธอในฝัน พร้อมกับร้องไห้ และบอกว่าต้องการความช่วยเหลือ หลังจากนั้นมินตราก็ตัดสินใจที่จะสืบหาเรื่องราวของพิมพ์ดาวอย่างจริงจัง จนกระทั่งได้รู้ว่าสามีของพิมพ์ดาวเป็นคนที่มีอิทธิพลในสมัยนั้น หลังจากที่พิมพ์ดาวเสียชีวิต เขาก็พยายามปิดบังเรื่องราวทุกอย่าง และทำให้ทุกคนเชื่อว่าพิมพ์ดาวหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย มินตราตัดสินใจที่จะเปิดโปงเรื่องราวของพิมพ์ดาว เพื่อให้วิญญาณของเธอได้ไปสู่สุคติ มินตรานำเรื่องราวของพิมพ์ดาวไปเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟัง และเรื่องราวของพิมพ์ดาวก็ถูกตีแผ่สู่สาธารณชน หลังจากที่เรื่องราวของพิมพ์ดาวถูกเปิดเผย มินตราก็ไม่เคยฝันร้ายถึงพิมพ์ดาวอีกเลย มินตราเชื่อว่าวิญญาณของพิมพ์ดาวได้รับความเป็นธรรมแล้ว และได้ไปสู่สุคติอย่างสงบ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความลับไม่มีในโลกและกรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมตามสนองนะคะ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ADMIN AVA ด้วยนะคะ เจอกันใหม่เรื่องหน้า บายบายค่ะ